สวัสดีคร
ครัับ
บ ผมอเล็กไดซ์ครับ
ผมภีมธนัชครับ
ค่ะวันนี้เนาะเรามาร่วมงานแถลงข่าว
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คนมาเชียร์เราสองคนด้วยนะ
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ ก็ได้มาเห็นแบบว่า งานแฟชั่นโชว์ที่มีดีไซเนอร์ใหม่ๆมาด้วย ก็รู้สึกแบบว่า โอ้โห รู้สึกว้าวมาก ๆ แล้วก็ได้เห็นแบบว่า creativity ของแบบว่าคนรุ่นใหม่ก็รู้สึกดีใจครับผม ได้มาร่วมงาน
ก็ งานก็น่าตื่นเต้นมากครับแล้วก็ทำโชว์ที่ดีมาก
เมื่อกี้เราได้ดูแบบแฟชั่นโชว์ไปบางส่วนเนาะ ไม่รู้เราสองคนแบบว่ามีเดี๋ยวจะได้มีแบบโชว์ในวันจริงหรือเปล่า
เออผมอยากให้แฟนๆเราติดตามดีกว่าครับผม
รอติดตาม
ก็ใช่
แต่ว่ามีลุ้นไหมมีลุ้นไหม
ก็มีลุ้นอยู่
จริงๆแล้วเราแบบว่าเรามางานคือมางานนี้กันแล้วนะคะเมื่อปีก่อนๆเพราะว่าเขาจัดมาแบบ
ผมผมเคยมาครับผม แต่ว่า
ครั้งแรก
คือครั้งแรกครับ
ของอเล็กนี่คือมาร่วมงานหรือว่ามาแบบเดินแบบ
ของปีที่แล้วผมมาเดินเดินแบบครับผมของ Golden Number Seven ครับ ใช่ ก็เป็น X กับเจ็ดแปดเก้าครับ ก็เลยได้มาร่วมเดินด้วย
แต่ว่าปีนี้ก็ให้แฟนๆลุ้นอีกทีนึงว่าจะได้เห็นเราหรือเปล่าแล้วก็จะเดินกับแบรนด์
ใช่ ใช่ครับผม รอลุ้น ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าแบบว่าจะมีใครมาบ้างนะครับ ก็ เชื่อว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ถ้าเกิดว่าแฟนชวนนี่คือ
พร้อมครับ พร้อมพี่พร้อมเปล่า
พร้อมครับ
<laughs>
ของของทีมนี่คือส่งผู้ชายเข้า ร่วมงานไปแล้วถูกไหมเรามีมาเชียร์ไหมคะ
ใช่
มีมาเชียร์ร่วม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ skill การเดินแบบ
ก็ก็มีเพลงนี้ครับ
ในแบบ
เพลงที่อะไร
อ่าถ้าสมมติว่าคือแบบว่าเอ้ยแฟนชวนเราอะไรเงี้ยพี่ภูมิต้องมาแบบ train อะไรเราบ้างไหมเอ่ย
ก็ ก็ขอความช่วยเหลือได้ครับ
แล้วเราแล้วเราแบบว่าชอบแบบแฟชั่นสไตล์ไหนบ้างคะ
สไตล์ไหนก็พวกเสื้อผ้าพวก oversize ที่เราใส่สบาย
วัยอารมณ์เหมือนกันของอเล็กค่ะ
ก็คล้ายๆพี่นะครับ oversize แต่ว่าผมรู้สึกเปิดกว้างกับแฟชั่นมากๆ รู้สึกแบบว่าอยากลองอะไรใหม่ๆด้วย
เพราะว่ายิ่งแบบปีนี้เนาะแบบแฟชั่นก็คือหลากหลายมากขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราฝากให้แฟนๆแบบว่ารอติดตามแล้วก็เตรียมตัวมางานเนาะเป็นแบบอะไรเมสเป็นวันสอง
ได้ครับผมก็ฝากแฟนๆติดตาม Siam Paragon อี เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสี่ด้วยนะครับ มีวันที่สองถึงวันที่หกตุลาครับผม ก็รอลุ้นกันว่าจะมีใครมาบ้างครับ ใช่
ทีมเสริมไหม อ่ะอัปเดตกันหน่อยของอเล็กเป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็
ผลงาน
ผมเปิดมหาลัยมาก็มียุ่งยุ่งกับงานมหาลัยนิดหน่อยแต่ว่า ยังไหวอยู่ครับ แล้วก็เรื่องการซ้อมเต้นหรือว่าเพลงอะไรเงี้ยก็ดีครับดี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 
ของไดซ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะซิงเกิลล่าสุด
ซิงเกิลล่าสุด Trap Two ถือว่ากระแสดีมากๆครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณไพรซ์ที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณไพรซ์ที่เป็นกำลังใจพวกเราทุกคนเลยครับใช่
อันนี้เราก็รอขึ้น stage แบบหลาย stage เลย
ได้ใช่ใช่
ซ้อมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงครับผมก็ คืออเล็กเลิกเรียนมาปุ๊บมาถึงที่ซ้อมปุ๊บเนี่ย เวลาอเล็กเลิกเรียนอ่ะจะมามารอที่ซ้อมก่อนแบบนอนพักผ่อนก่อนแล้วก็ตื่นมาซ้อมหกโมงพร้อมกันอะไรเงี้ยก็ดุเดือดฮะ
ก็เรียกว่าซ้อมกันพร้อมขึ้น stage ตลอด
ใช่ครับ
อย่างของเอ่อน้องภีมเนาะก็คือมีแข่งรักบี้ไปกับทีมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ทีมเดียวกันหรือเปล่าคะ
เอ่อเล่นทีมชาติเดียวกันแต่ว่าคนละอายุครับ
อ่าคนคนที่ได้ได้รางวัลมาด้วย อันนี้เห็นเห็นไม่ได้ไม่ได้ทีมเดียวกันที่ที่ได้รางวัลก็คือเป็นทีมเดียวกันบ้าง
อ๋อของผมเป็นทีมเดียวกัน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่เอ่อแข่งมาปีนี้ที่เซาท์แอฟริกาก็ได้ที่สามครับ
อ่าไม่ธรรมดา เป็นยังไงบ้างเห็นว่าแบบมีแฟนๆแบบว่าไปแบบเชียร์แบบขอบสนามอะไรด้วยใช่ไหม
อ๋ออันนั้นเป็นอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งครับที่ครับของราชินี
เป็นยังไงสนุกสนานแตกต่างกันยังไงบ้างคะระหว่างแบบเราเริ่มมามีงานในวงการแล้วก็เรายังเป็นนักกีฬาอยู่
ก็พอพอเริ่มมีงานในวงการก็มีแฟนๆมาเชียร์เยอะมากครับก็มีกำลังใจเยอะมาก แล้วก็ดีใจ
ก็เรียกว่าถ้ามีแฟนๆแบบว่าเชียร์ในสนามแล้วก็มาเชียร์กันแบบในงานตรงนี้ได้อีกเนาะ ล่าสุดนี่คือพี่ชายปล่อยเพลงมาแล้วได้ดูยัง
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เท่มากครับเพราะผมก็มีได้ยินเพลงตอนอยู่บ้านก็
เขาชวนเต้นไหมชวนเต้นไหม
อ๋อผมยังไม่เคยเต้นเลย
เดี๋ยวลองให้ครูสอนเต้นลองให้ครูสอน
เออสอนมาหรือว่าจะเต้นไดก่อนนะ
โอ้โห แบบดูเลยเหรอครับโอ้
ได้ไหมได้ไหม
ได้ผมว่าถ้าเต้นง่ายกินได้เต้นได้อยู่แล้ว
ชวนน้องไปบ้างไหมล่ะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ challenge อะไรอย่างงี้
ยังไม่ชวนครับแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวน่าจะชวนอยู่
ถ้าชวนเราไปไหม challenge กับ
เนี่ย
ไดก่อน ไดชวนก่อนรับนะ อ่ะก็เดี๋ยวให้แฟนๆติดตามเลยอะค่ะว่าของไดซ์เดี๋ยวเราจะเจอไดซ์ stage อะไรยังไงบ้างแล้วก็ตัวของเองด้วย
เราจะเจอไดซ์ผมจำไม่ได้อะ เราจะเจอไดซ์ที่ stage อะไรมั่ง
เออเดี๋ยวมีงาน ตาม มีงานอีก
วันจันทร์
ติดตามติดตามโซเชียลมีเดีย
อ่าโอเคครับ
อ่าติดตาม
ก็ฝากติดตามผลงานของ Dice ด้วยนะครับ ที่โซเชียลมีเดีย Dice Sunray ก็ เอาใหม่นะครับฝากติดตามผลงานของ Dice ด้วยนะครับ ที่ Dice Sunray แล้วก็ Dice underscore Sunray ครับผม แล้วก็ตารางงานของเราเนี่ยจะลงที่ Sunray ครับผม
ชวนชวนดู
ได้ครับ แล้วก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ Trap You เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราเลยครับ ซิงเกิลที่ สาม ดูได้ที่ YouTube Tada Labels ครับ
ให้แฟนๆรอติดตามจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเร็วๆนี้หรือเปล่า
แต่ก็รอติดตามครับที่เรา
รอติดตาม
ฝากไอจีอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะ
ไอจี ไอจีก็พีมธนัทนะครับเหมือนที่มาสุกับพีมธนัทเลย
<laughs>
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ